สวัสดีครับ วันนี้พามาดูน้องกระต่ายกินต้นข้าวโพดนะครับใบกับลำต้นข้าวโพดนะครับ นี่ครับผม มีฝักข้าวโพดด้วยนะครับ ฝักข้าวโพดอ่อน สงสัยจะหอมนะครับผมกลิ่นแรง น่าจะหอมแล้วก็หวานนะครับ เหมือนกับหญ้าหวาน ทางนั้นก็กินกัน พอดีว่าน้องชายหักข้าวโพดนะครับข้าวโพดแก่แล้วนะครับหักข้าวโพดมาต้มนะครับ ก็เลยมีต้นข้าวโพดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอาหารน้องกระต่ายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาก็ชอบกิน ก็กินเก่งเหมือนกับหญ้าหวานอิสราเอลเลยนะครับ ต้นข้าวโพด แต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องสอบถามเจ้าของสวนข้าวโพดด้วยนะครับ ผมว่าเขาได้พ่นยากำจัดแมลงอะไรหรือเปล่านะครับ ผม มียามีสารเคมีอะไรไหมนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นน้องชายเขาปลูกเองนะครับ ก็ไม่ได้พ่นยาอะไรนะครับ ก็เลยหักมาให้น้องกระต่ายได้กินนี่ครับให้กินตอนกลางวันยังกินเก่งนะครับผมเมื่อเช้าเอาหญ้าเนเปียให้นะครับ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ว่าพอได้กินต้นข้าวโพดนี้ออกมากินกันทุกตัวเลยนะครับ ครับทางนั้นก็กินกันยิ่งมีฝักข้าวโพดอ่อนนะครับก็ยิ่งชอบนะครับ ครับ อันนี้กินฝักข้าวโพด แย่งกันกินเลยนะครับ ฝักข้าวโพดอ่อน ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ น่าจะหอม น่าจะหอมมาก พอดีเพิ่งทำความสะอาดคอกไปนะครับ วันนี้ เก็บฟางนะครับ เก็บฟาง ทำความสะอาดคอก ก็เลยดูโล่งๆนะครับ ก็ทำความสะอาดคอกอาทิตย์ละครั้งนะครับ เก็บเศษอาหารนะครับผมที่เขากินไม่หมดทิ้งนะครับ คืนนี้ก็คงจะได้กินต้นข้าวโพดกันทั้งคืนนะครับ ตรงนี้มาแย่งกันกินฝักข้าวโพดกัน ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พามาดูน้องกระต่ายกินต้นข้าวโพดกันเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับความน่ารักของน้องกระต่ายนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมนะครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อดูความน่ารักของน้องกระต่ายไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ